ถึงเขาจะคุมทีมเชลซีตกชั้นยังไง เขาก็ไม่คู่ควรกับคำพูดเหล่านี้ ถึงเขาจะทำทีมเละแค่ไหน ครอบครัวของเขาก็ไม่ควรโดนแบบนี้ ผมกำลังพูดถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีที่มีนามว่าเกรแฮมพอตเตอร์ นับตั้งแต่ที่พอตเตอร์ได้มาคุมเชลซี ก็ดูเหมือนว่าเชลซีมืดมนไปซะหมดนะครับ เหมือนจะทำอะไรก็ไม่ดีไปซะหมด นี่ก็เป็นเวลา สี่ เดือนแล้วนะครับ ที่พอตเตอร์ได้มาทำงานให้เชลซี แต่เหมือนตลอดเวลาที่ สี่ เดือนมานี้ แฟนๆคงอยากผ่านมันให้เร็วที่สุด ดูในแต่ละเกม มันช่างเหนื่อยซะเหลือเกิน มันถึงขั้นว่าลุ้นเสมอก็พอใจแล้ว ถึงแม้ประธานสโมสรอย่างท็อดด์ โบลี่จะควักเงินหลายร้อยล้านให้พอตเตอร์ได้ช้อปปิ้งซื้อนักเตะบิ๊กดีลเข้ามาหลายต่อหลายคน แต่ดูไม่ดีขึ้นเลย เสียงในสนามเต็มไปด้วยพอตเตอร์เอา ภาพจำของแกรแฮมพอตเตอร์มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ ความยิ่งใหญ่ความเก่งกาจมันหายไปไหนหมด ทั้งๆที่พอตเตอร์พาทีมไบรตันสู้กับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสุดมันมากๆ แต่พอตเตอร์อยู่ที่นี่เขาเหมือนคนขาด passion เขายืนคุมข้างสนามอย่างเฉยๆ ไม่พูดคุยกับผู้ตัดสิน ไม่ประท้วง ถึงลูกทีมกำลังจะมีเรื่อง เขาก็ยืนดูอย่างเฉยๆ เพราะเหตุนี้แหละครับ แฟนบอลถึงหมดศรัทธาไปง่ายๆ เพราะเกรแฮมพอตเตอร์ดูเหมือนคนที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่ถึงมันจะเป็นแบบนี้ เขากับครอบครัวก็ไม่ควรโดนขู่ฆ่า หลังเกรแฮมพอตเตอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมทำงานที่นี่มาสี่เดือนแล้ว และด้วยผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ ผมต้องยอมรับคำวิจารณ์ให้ได้ แต่มันไม่ง่ายเลย ผมเคยได้รับอีเมลที่ไม่ค่อยดีนัก พวกเขาต้องการให้ผมตาย และแช่งให้ลูกๆของผมเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้มันทำชีวิตครอบครัวผมแย่ สุขภาพจิตแย่ การแสดงออกมาบุคลิกภาพมันยากไปหมด ไปทำงานแล้ว มีใครมาด่าคุณ มันคงไม่ใช่เรื่องน่ายินดี ถ้าคุณถูกเรียกว่าเป็นคนที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ผมมานี่เพื่อต้องการที่จะประสบความสำเร็จที่นี่ นอกนั้นผมไม่สนใจ นอกจากนี้พอตเตอร์ยังยืนยันว่าสโมสรยังให้การสนับสนุนเขา แม้ว่าฟอร์มการเล่นจะย่ำแย่ก็ตาม เพราะสิ่งที่ประธานสโมสรต้องการคือสร้างทีมเพื่ออนาคต ไม่ใช่ต้องการทำทีมระยะสั้น ได้มีรายงานต่อสโมสรเชลซียังไงก็ตาม ก็จะดำเนินคดีคนที่ส่งจดหมายมาอย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่ไม่ยอม มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครยอมรับได้ มันมีเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเกิดจากแฟนบอลอันไร้สมองมากๆ มันเกิดจากแฟนบอลที่ไม่แยกแยะอะไรเลย ลูกๆของพวกเขา ผมให้กำลังใจคุณ เกรแฮม พอตเตอร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า เป็นเพราะอะไรพอตเตอร์ถึงโดนแบบนี้ หากว่าคุณชอบใจ อย่าลืมกดติดตามพวกเราหน่อยนะครับ สวัสดีครับ